เรื่องราวความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกชายคู่หนึ่ง ที่คิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับหลายๆ ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เรื่องมันเริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งนะคะ มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กันอย่างเรียบง่าย พ่อชื่อลุงบุญมี เป็นชาวนาที่ขยันขันแข็ง ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนลูกชายชื่อสมชาย เป็นเด็กหนุ่มที่กำลังอยู่ในวัยรุ่น กำลังสนุกสนานกับเพื่อนฝูงและการใช้ชีวิต ลุงบุญมีเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาค่ะ เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาให้ใครเห็น แต่ในใจลึกๆแล้ว ลุงบุญมีรักและเป็นห่วงลูกชายคนนี้มาก แต่ด้วยความที่เป็นคนพูดไม่เก่ง ก็เลยไม่รู้จะแสดงออกยังไงดี ส่วนสมชายก็เป็นเด็กหนุ่มทั่วไป ที่ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของพ่อ มองว่าพ่อเป็นคนหัวโบราณ จู้จี้จุกจิก ขี้บ่น ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยกับพ่อ ทุกๆวัน ลุงบุญมีก็จะออกไปทำงานแต่เช้าตรู่ กลับมาบ้านก็เย็นค่ำ สมชายก็จะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ กลับมาบ้านก็ดึกดื่น แทบจะไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกันเลย พอเจอกันบ้างก็คุยกันแค่เรื่องทั่วไป เช่น กินข้าวหรือยัง จะไปไหนแค่นั้นเอง มีอยู่วันหนึ่ง ลุงบุญมีเห็นสมชายกลับมาบ้านดึกมาก แถมยังมีกลิ่นเหล้าติดตัวมาด้วย ลุงบุญมีก็เป็นห่วง กลัวว่าลูกชายจะเสียคน ก็เลยเตือนไปว่า สมชาย เอ็งกลับบ้านดึกดื่นทุกวันแบบนี้มันไม่ดีนะลูก ผู้หญิงผู้ชายก็อย่าไปยุ่งมากนัก เรียนก็ต้องเรียน สมชายได้ยินดังนั้นก็ไม่พอใจ ตอบกลับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่า โอ้ยพ่อ ผมโตแล้วนะ ผมรู้ว่าอะไรควรไม่ควร พ่อไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผมได้ไหม แล้วก็เดินหนีเข้าห้องไป ปล่อยให้ลุงบุญมียืนอึ้งอยู่ตรงนั้น หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของพ่อลูกก็ยิ่งห่างเหินกันไปเรื่อยๆ แทบจะไม่ได้คุยกันเลย สมชายก็ยิ่งออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆบ่อยขึ้น ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ จนลุงบุญมีเป็นห่วงมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะพูดอะไรไป สมชายก็ไม่ฟัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สมชายประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ อาการสาหัส ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เมื่อลุงบุญมีรู้ข่าว ก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลทันที พอไปถึงก็เห็นสมชายนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง มีสายระยงระยางเต็มไปหมด ลุงบุญมีถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร ตลอดระยะเวลาที่สมชายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ลุงบุญมีเฝ้าดูแลลูกชายอย่างใกล้ชิด ไม่ยอมห่างไปไหน คอยเช็ดตัว ป้อนข้าว ป้อนน้ำ พูดคุยกับลูกชาย ถึงแม้ว่าลูกชายจะไม่รู้สึกตัวก็ตาม ลุงบุญมีพูดถึงเรื่องราวในอดีต พูดถึงความรักความห่วงใยที่เขามีต่อลูกชาย พูดถึงความฝันที่อยากจะเห็นลูกชายประสบความสำเร็จในชีวิต สมชาย เอ็งต้องหายนะลูก พ่อยังอยากเห็นเอ็งเรียนจบ พ่อยังอยากเห็นเอ็งมีครอบครัว พ่อยังอยากเห็นเอ็งมีความสุขนะลูก ลุงบุญมีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้น หลังจากรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลได้หลายวัน สมชายก็จากไปอย่างสงบ ลุงบุญมีเสียใจมาก ร้องไห้จนแทบขาดใจ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้พูดคุยกับลูกชายให้มากขึ้น รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้แสดงความรักความห่วงใยให้ลูกชายได้รับรู้ ในวันเผาศพของสมชาย ลุงบุญมีได้ขึ้นไปกล่าวคำไว้อาลัยต่อหน้าศพของลูกชาย ลุงบุญมีพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาพูดถึงความรักความผูกพันที่เขามีต่อลูกชาย และพูดถึงความเสียใจที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกชายให้มากกว่านี้ พ่อเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้คุยกับเองให้มากกว่านี้ เสียใจที่ไม่ได้บอกรักเองให้มากกว่านี้ เสียใจที่ไม่ได้เป็นพ่อที่ดีให้เอง พ่อขอโทษนะลูก ลุงบุญมีพูดทางน้ำตา หลังจากงานศพของสมชายผ่านพ้นไป ลุงบุญมีก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา อยู่กับความทรงจำถึงลูกชาย ลุงบุญมีเริ่มเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมมากขึ้น พยายามที่จะปล่อยวางความทุกข์ในใจ และพยายามที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรานี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความสัมพันธ์ของพ่อกับลูก ที่มักจะไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ไม่ค่อยได้แสดงความรักความห่วงใยให้กัน จนกระทั่งวันที่สายเกินไป จากเรื่องราวนี้อยากจะฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านว่า อย่ารอให้สายเกินไป ค่อยหันกลับมาพูดคุยกับพ่อแม่ของเรานะคะ ท่านอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่ง ไม่ใช่คนที่แสดงออกเก่ง แต่ในใจของท่าน ท่านรักและเป็นห่วงเราเสมอค่ะ ลองใช้เวลาอยู่กับท่านให้มากขึ้น ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบ แสดงความรักความห่วงใยให้ท่านได้รับรู้ อย่าปล่อยให้ความเงียบทำให้ความสัมพันธ์ของเราห่างเหินกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าได้สอนเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี ว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง เราควรที่จะดูแลท่าน ตอบแทนพระคุณของท่าน ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพราะเมื่อท่านจากเราไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ท่านได้อีกแล้ว เราสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้หลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ท่าน การช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านลำบาก การพูดจาไพเราะกับท่าน การเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน และการทำความดีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน และที่สำคัญที่สุดคือการใช้เวลาอยู่กับท่านให้มากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับท่าน พูดคุยกับท่านอย่างเปิดอก รับฟังความคิดเห็นของท่าน และแสดงความรักความห่วงใยให้ท่านได้รับรู้ หวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่าให้ฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และขอให้ทุกครอบครัวมีความรักความอบอุ่นให้แก่กันตลอดไปค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ